สวัสดีครับ เราจะมาสัมภาษณ์ ท่านท่านหนึ่งที่กินชาบูนะครับ ไปกัน ท่านฮะ ชื่ออะไรครับ
เปิดแมสเปิดแมส
ชื่อ ชื่อแซบกาฬสินธุ์ครับ
เปิดแมสหน่อย
ชื่อแซบกาฬสินธุ์ครับ
กินชาบูอร่อยไหม
แซบกาฬสินธุ์ครับ
อร่อยไหมชาบูอะ
แซบกาฬสินธุ์ แซบกาฬสินธุ์
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
แซบกาฬสินธุ์
มึงเป็นผู้ไหน
ชื่ออะไรครับ
มึงเป็นไผ มึงนำเป็นไผ
สวัสดีครับ อยู่กับผม ไปกัน ไปดิคำคมไปดิ ไปไหนครับ ไปไหนครับอ่ะไปไหน ไปไหนฮะ
กู กูคิดบ่ทัน อย่าฟ้าวเอาไป
สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์เลยครับ
ครับ
เออ สถานการณ์โควิด
ครับโควิด
เลิกเด็ก
สถานการณ์โควิด เป็นไงบ้างฮะ
ครับ ครับ โควิด
เอามันเอามัน
ฮะ
ที่โรงสีครับ แซบกาฬสินธุ์ แซบกาฬสินธุ์ครับแซบกาฬสินธุ์
เออแล้ว มอคีล่าสัตว์มอคีล่าสัตว์เป็นไง
อ่ามอคีรสัตว์มอคีรสัตว์อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ครับผมครับ
ขอคำคมหน่อยครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผม
ขอคำคมหน่อยครับ
เราจะไปสัมภาษณ์ท่านท่านหนึ่ง ไปกันครับ
ขอคำคมหน่อยครับพี่ชาย
โอ้ย
เฮ้ยกูได้แล้วได้แล้วเฮ้ยพี่ครับพี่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 
พี่ครับขอขอคำคมหน่อยครับพี่ขอคำคมหน่อยครับ ขอคำคมหน่อยครับพี่
ที่ไหน
เฮ้ยมันไม่เล่นเหรอพี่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  ผมผมนะครับ
ครับขอคำคมหน่อยครับพี่ ขอคำคมหน่อยครับพี่
ความรักก็เหมือนใบมีดถ้ามันดับมีดมันไม่มีมีด
ผมคม เย็นเย้ อะไรก็ไม่รู้ขอคำคมหน่อยครับพี่ เดี๋ยวขอคำคมหน่อย
ความรัก ก็เหมือนเป๊ปซี่มึงอย่างงี้ไม่แย่
เย้ ขอบคุณครับ
ความรักก็เหมือนก็เหมือนเป๊ปซี่
ขอบคุณเลยครับ
เจอกูเฮ้ยพอพอ
จบ